พฤษภาพารักนะ นะ พฤษภาพาสมหวังนะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นขาขึ้นของคุณในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์แล้วนะคะ ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณจะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีในพฤษภาคมนี้นั่นเองโอ้นะ หากคุณโสดอยู่นะต้องบอกเลยนะคะ หากคุณเพิ่งเลิกลากับใครบางคนไปหรือว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปนะมีโอกาสเหลือเกินว่าพฤษภาคมนี้นะคะคุณอาจจะได้พบรักที่ดีพบรักที่เป็นเนื้อคู่พบรักที่เป็นคู่กิ่งทองใบหยกอะนึกออกไหมนะคู่ที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกนะคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีมีโอกาสเหลือเกินว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่คุณจะได้เจอคู่ในพฤษภาคมนี้ หากคุณเพิ่งเลิกรากับใครบางคนไปนะคะก็ต้องบอกเลยว่าโชคดีของคุณแล้วนะมันเหมือนหมดทุกข์หมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากันเรียบร้อยแล้วค่ะ หากโสดมานานต้องบอกเลยว่าโชคดีของคุณแล้วที่ช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาโสดเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยมันถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้เจอคู่ที่แท้ทรูของคุณสักที ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้เจอคู่ที่แท้จริงของคุณสักที นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้พบรักที่จริงใจพบรักที่ดีพบรักที่ส่งเสริมดวงชะตาของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเอง หากสถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าในพฤษภาคมนี้มีโอกาสว่าจะมีข่าวดีมีโอกาสที่จะชัดเจนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันปุบปับฉับพลันทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักหรือดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของคุณในพฤษภาคมนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง หากงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันมีโอกาสเหลือเกินว่าหากความรักนั้นมันมีทางเลือกหรือมีช้อยหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเลือกเนาะพฤษภาคมนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะตัดสินใจเลือกเราอย่างเด็ดขาดมีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์จะกลับมาดีดังเดิมหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวนะมีโอกาสที่จะได้ครองรักกันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนั่นเอง นอกเหนือจากในเรื่องของความรักหากเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อื่นๆในแง่ของการงานธุรกิจหรือความสัมพันธ์แบบเพื่อนพี่น้องนะต้องบอกเลยว่าหากใครบางคนออกจากชีวิตของคุณไปหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก่อนหน้านี้นะช่างเขาไปเพราะดูเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มหรือเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาชีวิตของคุณให้ดีอย่างรอบด้านในพฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะ นะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ